สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาทานข้าวที่สุโขทัยนะคะ ร้านนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำยมเลยนะคะ ที่ช่วงนี้แม่น้ำก็จะ เกือบจะเต็มตลิ่งนะคะ แต่ก็ไม่เต็มมาก กินแบบในป่าเลยนะคะ บรรยากาศแบบ มีเสียงจิ้งหรีดร้องนะคะ แล้วก็นี่คือน้องพีนะคะ วันนี้เราก็อยู่ จังหวัดสุโขทัยนะคะ สุโขทัยในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ เรามาทานข้าว ปลาแม่น้ำกันนะคะ มาจากแม่น้ำยมนะคะ นี่คือพนักงานเสิร์ฟของเรานะคะ
ว่าแล้วทำไมมองไม่ค่อยเห็นลืมแว่น ก็งั้น ผักชีริมน้ำ
วัยรุ่นกับน้ำสิงของเขานะคะ